สวัสดีค่ะ มาพบกับครูดีมในช่องครูดีม Channel วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอาหารหลัก ห้า หมู่นะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา นักเรียนรู้ไหมคะว่าในแต่ละวันที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนั้น อยู่ในหมู่ไหนกันบ้าง และแต่ละหมู่ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อาหารห้าหมู่ เป็นการบริโภคอาหารที่หลากหลาย มุ่งเน้นการได้รับสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ หรือแร่ธาตุ วิตามิน และไขมันนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่า หมู่ที่หนึ่ง หมู่โปรตีน มีอะไรบ้างนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโปรตีนนะคะ ก็จะได้แก่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ นม ถั่ว ไข่นะคะ อาจจะเป็นถั่วต่างๆนะคะ ผลิตผลที่ได้จากถั่ว เช่น เต้าหู้ นมถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งโปรตีนนะคะ มีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายนะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย สร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอด้วยค่ะ อาหารหมู่ที่สองนะคะ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะได้จากข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มันนะคะ อย่างมันเทศ ข้าวกล้องนะคะ ก็จะเป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบประสาทและสมอง เมื่อร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะแบ่งเป็นน้ำตาลขนาดเล็กคือกลูโคสและฟรุกโตสนะคะ ที่ลำไส้เล็กสามารถดูดซึมไปใช้ได้ ซึ่งจะเข้าสู่กระแสเลือดไปยังตับ ตับจะเปลี่ยนน้ำตาลทั้งหมดเป็นกลูโคส ซึ่งไหลผ่านกระแสเลือดพร้อมกับอินซูลินนะคะ และเปลี่ยนเป็นพลังงานสำหรับการทำงานของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ หมู่ที่สามนะคะ จะเป็นเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ จะได้จากพืชผักนะคะ ได้จากผักใบสีเขียวนะคะ ผักสีเหลือง เป็นแหล่งรวมเกลือแร่หรือแร่ธาตุแก่ร่างกายนะคะ เช่น ฟักทอง มันเทศสีเหลือง ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ตำลึง แครอท คะน้า แตงกวา บวบ ผักฟักเขียว ผักกาดขาวนะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ขาดหาย ป้องกันการบาดเจ็บของร่างกาย ช่วยป้องปกป้องกระดูกแตกหัก และช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยนะคะ หมู่ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นวิตามินนะคะ ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินที่สำคัญช่วยในการป้องกันโรค ลดคอเลสเตอรอล ช่วยในระบบย่อยอาหาร ได้แก่ ส้มโอ ลูกพีช องุ่น เสาวรส มะละกอ กล้วย แอปเปิ้ล ส้ม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ หมู่ที่ห้านะคะจะเป็นไขมัน ไขมันได้จากพืชและสัตว์นะคะ โดยแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัว ส่วนใหญ่ไขมันที่ได้จากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ น้ำมันจากวัว ครีม เนย ชีส และไขมันจากพืชบางชนิด เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดดอกคำฝอย น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันปาล์ม ซึ่งเป็นแหล่งให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย สามารถช่วยในการดูดซึมของวิตามินบางชนิด ช่วยป้องกันการบาดเจ็บของอวัยวะภายในร่างกาย ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ และช่วยป้องกันเส้นประสาทด้วยนะคะ การรับประทานอาหารหลัก ห้า หมู่นะคะ ที่อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ วิตามิน และไขมันนะคะ เท่านั้นอาจจะยังไม่พอนะคะ สิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปด้วยก็คือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อสุขภาพที่ดี ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังร้ายแรงในอนาคตได้นะคะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้นะคะ ครูดีมจะให้นักเรียนนะคะ บอกอาหารที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็บอกว่าอยู่ในหมู่ไหนนะคะ อย่างเช่น ครูดีมชอบกินหมูกระทะ ในหมูกระทะนะคะ ก็จะมีหมูเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะอยู่ในหมู่ที่หนึ่งนะคะ อยู่ในของเอ่อเป็นประเภทโปรตีน แล้วก็จะมีผักต่างๆนะคะ ผักใบสีเขียวนะคะ ก็จะอยู่ในหมู่ที่สามนะคะ ก็จะเป็นเกลือแร่นะคะ ให้นักเรียนบอกมาประมาณนี้นะคะลูก
แล้วพบกับครูดรีมใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ